I'm at an all time.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกม Caishen Wins นะคะทุกคน วันนี้ก็พาทุนมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ ประมาณห้าร้อยอะทุกคน ก็รอบเที่ยงเราเลยนะทุกคน ขอไปมีเสียงนะคะทุกคน โอ้โห เพิ่งฉีดวัคซีนมาเป็นไข้แล้วทุกคน เออ ก็เนาะทุกคน มาปั่นดูนะคะ รอบเที่ยงเราเพิ่งตื่นสายๆเลยวันนี้ทุกคน มาปั่นเล่นๆนะคะทุนหาทุนหาตังกินข้าวนิดหน่อยนะคะทุกคน ก็ปั่นไปก่อนเลยนะคะทุกคนเบสห้าเรานะคะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะเข้า free spin ให้เราหรือเปล่านะคะ หรือว่ามันไม่เข้าเป็นไปได้นะคะทุกคนยังไงแล้วก็ซื้อเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเกมนี้ไอ้นั้นมากเลยทุกคนคืออะไรโอ้โหมันยังไหลอยู่นะคะสวยมากยังไงต่อเฮ้ยอย่างนั้นแหละมาปิดแถวแรกโอ้โหนั่นแหละเคแถวสองไม่ไปต่อนะคะ ได้มายี่สิบห้านะคะทุกคนโอเคค่ะ คือเกมนี้เป็นเป็นแบบเออมันเข้า free spin ให้ยากอ่ะทุกคน แต่ถ้าเข้าก็คือฟลุกจริงๆอ่ะเนาะเออวันนี้ก็ step เดิมนะคะ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะ ไม่แนะนำให้โลภมากนะคะทุกคน หมุนไปเลยค่ะ ยังไงต่อเคโอ้โหอย่างนั้นแหละเคปั่นก่อน เลขสิบไม่มานะคะ ยังไงต่อ นั่นแหละ นั่นแหละทุกคนเอ้ยอย่างนั้นแหละตัววายสวย ยังไงต่อ นั่นแหละทุกคน ยังไงต่อ ยังไงต่อ โอ้โห เสียดายนะ นั่นแหละทุกคน ยังไงต่อคะ ยังไหลอยู่นะคะทุกคน มันไหลมาเรื่อยๆอะทุกคน แต่ว่ามันไม่แบบ combo มันไม่แบบฟุกแบบว่า free spin ให้เราเลยทุกคนเออ แต่ก็ปั่นไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็ซื้อนะคะ อือหือ อือหือ จะเกลืออะไรขนาดนั้น ยังเกลืออยู่ทุกคน โอ้โห ไปซื้อเลยแล้วกันนะคะ อืม โอเค วันนี้เราขอหมุนข้างบนสิบข้างล่างสิบนะคะทุกคนรู้สึกว่าแบบเออรู้สึกว่าไปต่อสิบแปดเลยไม่ได้ดูดูนี่มันสโลว์แบบเรากลัวเหมือนกลัวทุกคนเออก็เลยไม่อยากไปไปเยอะทุกคนเอาสิบสิบพอแล้วกันนะคะทุกคน เหมือนพอดอีกแล้วทุกคนเออแต่ก็ไม่อยากเสียนะคะทุกคนยังไงต่อโอเคเสียดายไม่อยู่แถวสองทุกคนอีกแปด free spin เรายังไงต่ออีกเจ็ด free spin เรายังไงต่อทุกคนนั่นแหละทุกคนยังไงต่อนั่นแหละทุกคนเป็นตัววายแล้วตอนนี้ยังไงต่อปลาปลาปลาซองแดงยังไงต่อเลขสิบแถวมาร้อยห้าดู scatter อีกตัวนึงเนี่ยบอกว่าเข้ามาให้นะคะทุกคนยังไงยังไงโอ้โหนวดยิ่งไหลอยู่แต่ว่าทุกคนยังไงต่อเคเธอสามหรือยังไงนี่โอ้โหโอ้โหเข้ามาเฉยเลยทุกคนโอเครางวัล mega สองร้อยเจ็ดนะคะทุกคนได้มาอีกแปด free spin นะคะตอนนี้ก็เป็นสิบห้า สิบสี่ free spin แล้วค่ะคุณโอเคมาดูนะคะมันให้เราอย่างนี้มันจะจ่ายให้เราหรือเปล่าตอนนี้มันก็ไหลๆเรื่อยๆอยู่นะทุกคนไหลๆๆแบบนี้มันไหลแบบไม่สุดนะทุกคนแบบมันจ่ายให้เราไม่สุดนะทุกคน <coughs> ขออาแปะนอนก็ได้แล้วทุกคนเอออาแปะนอนก็รู้เรื่องเลยทุกคนปิดเกมให้สวยเลยอ่ะเออแต่อาแปะเรานอนยากมากเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยนอนเลยทุกคนโอ้โหยังไงต่อโอ้โหทุกคนยังแห้วอยู่อ่ะโอ้โหได้มาสามร้อยอยู่ตอนนี้เอ้ยจ่ายบ้างสิเอแถวแรกยังไงต่อโอ้โหทุกคนได้มาสามสิบห้าอีกหก free spin เรายังไงต่ออย่างนั้นแหละทุกคนยังไงต่อโอ้โหที่กินเกลือหรือเปล่ารอบนี้ทุกคนให้มันเข้ามาสักกำไรมาพันหนึ่งก็ได้เออนั่นร้อยห้าสิบแล้วทุกคนก็ได้แล้วทุกคนกำไรนิดกำไรหน่อยก็ได้แล้วทุกคนไม่เอาเยอะแล้วไม่อยากโลภมากกลัวผิดหวังทุกคนแบบเออแห้วแน่ทุกคนดูดูเชิงแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะคะเมกาดูเชิงแล้วคือแบบโอ้โหมันจ่ายให้ไม่สุดนะทุกคนแบบไม่คอมโบอะไรเลยอะเอออย่างนั้นแหละร้อยเจ็ดสิบยังไงต่อยังไหลอยู่ยังไงต่อคะโอเคได้มารางวัลก้อนโตนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองอีกหนึ่ง free spin เรานะคะทุกคนบอกว่าแห้วนะคะโอ้โหแห้วแล้วนะคะทุกคนอีกรอบสุดท้ายยังไงต่อคะนั่นแหละโอเคหกสิบห้ายังไงต่อยังไหลอยู่นะคะยังไงต่อคะไม่ไปต่อนะคะได้มาแปดร้อยแปดสิบห้านะคะทุกคนโอเคเงินรวมเรานะคะได้แปดร้อยสิบนะคะทุกคนได้กำไรมาประมาณห้าร้อยทุกคนเอ้ยแปดร้อยทุกเออใช่ก็ไม่ไปต่อนะคะทุกคนมันแข็งแข็งจริงๆทุกคนเออก็สำหรับใครที่ดูอยู่จะลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ